สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจตุพรฟาร์มอีกตามเคยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูแม่พันธุ์นะครับ ตัวใหม่ที่เราเพิ่งนำเข้าฟาร์มมานะครับ เป็นแม่บอกนะครับผมตัวนี้สถานะนะผมท้องกับ KF31 นะครับ ซึ่งเราซื้อมาจากเจ้าของเดิมเขาได้ผสม KF31 ไว้นะครับ มาดูกันนะครับผมว่าอีกประมาณตัวนี้ก็ท้องประมาณ 7 เดือนแล้วนะครับ ก็จะประมาณมิถุนาไม่ก็ ปลายเดือนมิถุนาหรือไม่ก็ ต้นเดือนกรกฎานะครับผมน่าจะได้เห็นผลงานเขานะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับผมแล้วก็วิเคราะห์ว่าแม่พันธุ์ตัวนี้มีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนนะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ โอเคครับคอกเราก็ค่อนข้างเล็กนิดหนึ่งนะผมไม่สามารถถ่ายให้ เห็นทุกสัดส่วนได้นะครับ ดูครับ ผมจะวิเคราะห์แม่พันธุ์ตัวนี้นะครับแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับผม เขาจะมีโครงสร้างที่ดีนะครับผมข้อขาที่สั้นนะครับผมแล้วก็ขาใหญ่ แข้งขาใหญ่นะครับผมความลึกก็ได้นะครับ ส่วนสูงวัวแม่นี้นะผมสูงประมาณ160นะครับ ประมาณ160ได้นะครับบวกลบไม่เกินศอกนะครับ ดูครับ โครงสร้างเขามาดีนะครับผมวัวตัวนี้ ถ้าในมุมมองผมนะครับผมก็ ลูกตัวต่อไปนะผมก็คิดว่าจะใส่ วัวที่ให้เรื่อง เนื้อหนังมากกว่านี้นะครับ ซึ่งวัวตัวนี้นะผมเป็นวัวที่มีโครงสร้างที่ดีอยู่แล้วนะครับ กระดูกขาที่ใหญ่นะครับผมแล้วไปใส่เจอกับ KF31 ที่เป็นวัวให้เรื่องโครงสร้างนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาใหญ่กว่าเดิมไหมนะครับ แต่ว่าของแม่นี่ก็สุดยอดแล้วครับดูครับ ในความคิดผมนะครับผมลูกตัวต่อไปนะผมจะเอาเนื้อมาห้อยนะครับ เพราะว่าวัวตัวนี้เป็นแม่วัวที่มีโครงสร้างที่ดีนะครับ ดูสิครับ ดูกระดูกเขาครับ ข้อขาที่สั้นนะครับ ดีแข็งแรงนะผม แล้วก็ ขาสำหรับผมนะผมมองว่า วัวตัวนี้นะครับจะ smooth ก็คือต้องเอา พ่อพันธุ์ที่เด่นเรื่องเนื้อหนังนะครับ ใส่พ่อพันธุ์ที่เด่นเรื่องเนื้อหนังมาใส่นะครับผมเรื่องสีเขาก็ ยังไม่แดงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโครงสร้างนี่ผมชอบมากเลยครับกระดูกขา ดูกระดูกขาครับ ใหญ่มากครับ ในใจก็จะใส่ CY 096นะครับผม เพื่อมาห้อยเนื้อนะครับวัวตัวนี้ มาห้อยเนื้อมาเพิ่มเนื้อเพิ่มเนื้อหนังนะครับผมเพิ่มความย่นอีกสักหน่อย ความสูงก็โอเคนะครับ ใช้ได้กระดูกขาก็ดีแล้ว ผมก็หวังว่าถ้าใส่ CY ใน ท้องต่อไปก็น่าจะออกมาสวยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะครับ รับชมช่องจตุพรฟาร์มด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม